สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ ลาไซคอ
LAZ iCON เย้
น สวัสดีครับ diamondnrk ครับ
สวัสดีครับผมเจเลอร์กิติมุกครับ
สวัสดีครับ เป็นต่อจิรพัฒน์ครับ
ครับผมแล้วก็ยังมีสมาชิก2คนนะครับผมคือต้าอู่แล้วก็ออฟโรดครับ
อืม
ให้พูดก่อนว่าแต่ละคนมาจากค่ายไหนอะไรยังไงทำไมถึงมาสมัครรายการนี้ได้
อืม
โอเคครับผม
อ่ะของมอนก่อนนะ
ของไดมอนด์ก่อน
ของมอนก็เป็นเด็กราชบุรีครับ
อืม
อืม
เด็กฝึกอิสระใช่ไหม
ไม่มีค่าย
<laughs> เป็นเด็กราชบุรีครับไม่มีค่ายครับเป็นเด็กฝึกอิสระครับแล้วที่มารายการนี้ได้เพราะว่าตอนนั้นผิดหวังจากรายการหนึ่งมาแล้วก็มีทีมงาน ส่งรายการนี้มาบอกว่ามันจะมีรายการ จะมีรายการบอยแบนด์ของประเทศไทยกำเนิดผมก็เลยมาสมัครดูก็เลยได้มาสมัครครับอืม
อืม ของเจลครับผมเจลมาจากค่าย Handsome Entertainment นะครับผม
งงๆนะ
ใช่งงเหมือนกันพี่ก็งงตัวเอง
ของผม <laughs> เออ
<laughs> ครับผมจะมาจากค่าย Handsome Entertainment นะครับผมก็
อืม
มาตอนนั้นว่างอยู่พอดีครับผมไม่ได้ทำอะไรคือเราตอนแรกเรามีโปรเจกต์ที่จะไปอีกรายการหนึ่งแต่ว่าไม่ได้อยู่ในไทยครับผมก็พอเหมือนแบบไม่ได้ไปตรงนั้นก็เลยมาสมัครรายการนี้ครับผมแล้วก็
อืม
จะมาเป็นเจเลอร์ตรงนี้แหละครับ
นี่
ครับผมเป็นต่อนะครับ เป็นต่อมาจากค่าย Insight Entertainment ครับ ก็คืออยู่ในค่ายก็มีการ train แบบนี้แหละครับ train ร้อง train เต้นเพื่อจะไปแข่งในรายการ แต่ว่าคล้ายๆกับพี่เจว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆ
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ แต่ว่ามีโอกาสได้มาเข้าร่วมรายการนี้พอดี
ครับ
เหมือนกับรายการก็ยื่นมาทางค่ายเหมือนกัน
อืม
อืม
ว่าเออจะมีรายการ LAZ iCON นะอะไรอย่างนี้ แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ทำให้เราสามารถใช้ในสิ่งที่เรา train มาในตลอดระยะเวลา1ปี
ใช่
แล้วก็เลยตัดสินใจมาเข้าร่วมรายการนี้ครับ
ครับผม
แสดงว่าแต่ละคนมีความฝันที่จะเป็นนักร้องกันอยู่แล้วไหมตั้งแต่แรก
ใช่
มีความฝันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มาทางนี้ตลอดมา
อืม
ดูเป็นจริงๆต่อเป็นความฝันเล็กๆตั้งแต่เด็กฮะแต่ว่าเกือบจะทิ้งมันไปแล้วความฝันอันนี้ใช่เพราะว่าเราด้วยความที่เราอ่ะเป็นเด็กแบบต่างจังหวัดมากๆอยู่ภูเก็ตแล้วก็ที่บ้านอ่ะไม่ได้มี
อืม อืม
connection หรือว่าไม่ได้มีใครที่อยู่ในด้านวงการบันเทิงเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้าง
อืม
ค่อยๆเดินออกห่างจากวงการบันเทิงแล้วเราก็ไปเรียนอยู่ที่จีนด้วย เราก็เลยอ่ะมองเริ่มมองภาพในความเป็นจริงมากขึ้น ก็กลับเรียนจบก็กลับไปใช้ชีวิตตามอาชีพที่เราเรียนมาอะไรอย่างนี้ตอนเรียนเป็นครูจีนครับตอนนี้ใช่
อืม อืมอืมอืม อืม
ก็เลยว่าถ้าเรียนจบก็กลับมาเป็นครูสอนภาษาจีนอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยจังหวะพอดีเลยที่ ติดเรื่องสถานการณ์โควิดกลับไปเรียนต่อที่จีนไม่ได้เรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้ฮะก็เลยได้มีโอกาสเข้าบริษัทอินไซต์แล้วก็กลับมาทำตามความฝันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อื
ใช่
ม
เราคิดไหมแต่ละคนคิดไหมว่าจะมาถึงแบบตรงนี้ได้อะคือได้เป็นแบบบอยแบนด์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ของผม
เออ
ตอนที่เข้ามารายการแรกๆอะผมแอบหวังไหมก็แอบหวังแต่ด้วยความที่พอเข้ามาปุ๊บมันแต่ละคนเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่คนเก่งขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่เชิงว่าหวังน้อยลงแต่คือเหมือนว่าเราก็แบบ
อืม
ถ้าไม่ใช่เราเป็นที่เป็นคนได้ก็คนอื่นก็โอเคเพราะทุกคนเก่งขึ้นแบบเก่งขึ้นมากๆแล้วทุกคนก็
อืม
ควรได้เดททุกคนครับผม
ครับ
อืม
ในสำหรับตัวม่อนคือม่อนไม่ได้คิดว่าจะมาถึงตรงนี้แต่ว่าม่อนคิดว่าก่อนที่ม่อนจะมาเนี่ยม่อนอยากจะมากอบโกยประสบการณ์
อืม
อยากมาพัฒนาตัวเองพวกนี้ดีกว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงตรงนี้ครับอืม
ครับ
อืมเราเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีอย่างน้อยเล็กๆในใจต้องอย่างมีความหวังแหละว่าเพราะว่าเราก็เต็มที่มากับในทุกๆระยะทางที่เราเดินมาเพราะฉะนั้นส่วนตัวต่อเองก็มีในใจเล็กๆว่าอยากเดบิวต์มีความฝันว่าจะได้มีเป็นศิลปินกับเขาแต่ว่าด้วยความที่ต่อมาพร้อมกับพี่ๆ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็น้องอีกคนหนึ่ง
อืม
3คนมาด้วยกันอินไซต์ก็คือพี่แฟงสมุยแล้วก็พี่ชิต้าใช่ไหมฮะซึ่งทั้ง3คนเก่งมากเพราะฉะนั้นต่อก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
การที่เรามาครั้งเนี้ย มันมีคนเก่งๆเยอะมากรวมถึงคนที่เรามาด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
มันใจหนึ่งมันก็ไม่อยากตั้งความหวังให้ตัวเองแบบตกสูงแล้วยิ่งสูงยิ่งตกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่แต่
อืม
อืม
ว่าแบบสุดท้ายแล้วพอเรามาถึงตรงนี้ได้มันก็เลยแบบ
เก่งมากแล้ว
อื
<laughs>
ม
เก่งแล้ว
ครับ
แล้วพอประกาศชื่อเราตอนนั้นคือรู้สึกยังไงกันบ้างแต่ละคน
โอ้โห
โอ้
วินาทีตอนนั้น
ผม blank ครับผมหัว blank หมดเลยไม่มีคือเอาจริงปะคือมันก็มีการแบบเตรียมไว้เนาะว่าถ้าสมมติเราจะพูดอะไรดีหน้าอะไรเงี้ยเออใช่มันก็มีการเตรียมไว้แต่คือทุกคำพูดที่เราเตรียมไว้ลืมหมดเลยครับผมลืมพอเขาประกาศชื่อเราพูดเราแบบ
เออ เออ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 ใช่ ฮะ
อะไร
เออ
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยใช่ผมก็ดีใจดีใจนะครับผมแล้วก็
เออ
อยากขอบคุณทุกอย่างเลยที่มันทำให้เรามาอยู่ตรงนี้ได้ครับ
ใช่อืม
อืม
แล้วคนอื่นรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
มันก็คล้ายๆกันครับกับของพี่เจลก็คือตอนที่ประกาศชื่อ
อืม
เรียกว่า อองไป
เอามาเลย
<laughs> แบบตื้อไปเลยสมองตื้อแบบเหมือนแบบเห็นภาพแบบเบลอๆลางๆอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เพื่อนก็เข้ามารุมแบบยินดีด้วยนะทำได้แล้วนะจนแบบจนขึ้นไปยืนอยู่บนแท่นตรงนั้นถึงจะแบบรู้สึกตัวได้ว่า เราแบบ เราอยากขอบคุณขอบคุณนู่นขอบคุณนี่ขอบคุณไปหมดเลยจำได้ว่าวัน
อืมเออเออ
อืม
นั้นแบบขอบคุณเยอะมากขอบคุณครอบครัวขอบคุณบริษัทขอบคุณ
อืม
อืม
ทุกคนเลยแบบจริงๆเราอยากขอบคุณมากกว่านั้นอีกแต่ว่า มันแบบด้วยความที่แบบมันพูดไม่หมดจริงๆในวันนั้นใช่ฮะก็แบบ
ใช่ อืม
ยังไงก็มันไม่มีความรู้สึกอื่นนอกจากคำว่าแบบขอบคุณจริงๆที่คอย support คอยส่งเรามาจนถึงจุดนี้ครับผม
คร
อืม
ั บ
โซลมอนนะโซลมอนก็ยืนอึ้งโซลมอนยืนอึ้งอยู่เพราะว่าเราไม่เคยคิดว่าคะแนนมันจะไปถึง3 ล้านได้เพราะเราเคยพูดไว้ว่าเอ้ยขอสักล้านโหวตเงี้ยเออแล้วคราวนี้ก็แบบเฮ้ย3
อืม อืม
ล้านเลยวะตอนแรกเปิดมา3 ล้าน
อืม
เราไม่คิดเลยว่าเราจะได้อันดับที่สาม
ครับ
แล้วพอเราก็อย่างที่พี่เจลพูดว่าเราเตรียมคำพูดอยู่ในหัวก่อนที่เราตอนนี้เราจะขึ้นไปแต่ว่า พอเราขึ้นไปแล้วเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรออกมาดีที่เราคิดเอาไว้แต่ว่า
อืม
รู้สึกดีมากๆเลยอืม
อืม
มีอะไรที่อยากจะพูดแล้วไม่ได้พูดบนวันนั้นบ้างไหม
ก็ วันนั้นจะพูดแต่ลืม <laughs> ก็อยากขอบคุณแม่ครับผมขอบคุณแม่ที่เหมือนแบบว่าก่อนขึ้น stage แม่แบบให้กำลังใจเราแล้วแบบ
อืม
คือก่อนนั้นเนี่ยคือจะบอกว่าแม่ไม่ค่อย สนับสนุนเราหรือไม่ค่อยโอเคกับทางที่เราเลือกตั้งแต่แรกนะครับผมแต่ตอนนี้แม่แบบ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบแม่ให้กำลังใจเรา ซึ่งแบบมันไม่ใช่ทางที่แม่เลือกให้เราตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแม่ให้กำลังใจเราแล้วก็รู้สึกดีนะครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทเหมือนเดิมครับขอบคุณบริษัทที่ให้โอกาสเจลนะครับผมแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่
อ่าฮะ
กล้าตัดสินใจที่จะมาแข่ง ในวันแรกที่ออดิชั่นครับ
อืม
ของต่อจริงๆวันนั้นขอบคุณไปเยอะแล้ว <laughs> พูดไปเยอะแล้วแต่ว่า มันก็มีบางอย่างที่แบบยังไม่ได้พูดก็อยากจะขอบคุณทางช่องวันกับ Lazada ที่สร้าง LAZ iCON ขึ้นมาที่แบบทำให้เราแบบมีโอกาสได้มาเจอกัน
ขึ้นมา
แล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนๆอีก 34 คนด้วยที่แบบมาเป็นความทรงจำดีๆในหน้าหนาวให้เรา
ครับ อ่า
แล้วก็แบบหลังจากนี้คิดว่าทุกคนอ่ะจะมีทางเดินของตัวเอง
ถูกต้อง
ใช่
อืม
หลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต่อก็จะ support ทุกคนอยู่ตรงนี้ตลอดไป
ครับ
อืม
อ้าว
<laughs> ไม่ มันจะมีคำหนึ่งเว้ยที่ผมอยากจะพูด ผมอยากจะพูดว่า
ง่วงไม่ใช่
ผมอยากจะพูดตอนนั้นเลยว่าอยากให้ Last Boy เนี่ยเป็นตำนาน
เฮ้ย
ของวงการ T-pop
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ทำไมวะ
ขนลุกแล้วเนี่ย
คนลุกแล้วเนี่ย
เออผมคือผมอะอยากจะพูดเพราะว่า35คนอ่ะกว่าที่เราจะ มันอยู่คนละขั้วกันแล้วมันมาเจอกันอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะฮะอืมใช่ก็เลยอยากจะบอกคำนั้นออกไปแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พูดอืม
ครับผมเก่งมากครับ Last Boy
กลับย้อนกลับไปถึงตอนแข่งขันหน่อยมี stage ไหนที่ทุกคนแบบชอบมากที่สุดบ้างแบบคิดถึง
อืม อืม
ถึงอืม
อืม
ของผมก่อนละกันที่คิดถึงที่สุดหรือชอบมากที่สุดก็เหมือนเดิมครับผมของผมยังชอบวัดประหลาดมากที่สุดครับผมเป็น stage ที่ได้ร่วมงานกับคนเก่งทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นการทำงานที่ง่ายมาก <laughs> อะไรอ๋อ
คนเก่งไง
อ๋อใช่อยู่ด้วยกัน <laughs> ครับผมก็ได้ร่วมงานกับ กับทุกๆคนเอ้ยหมายถึงกับคนที่แบบเราอยากร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็มันเป็น stage ที่รู้สึกว่าเป็น stage ที่แบบ ผลงานออกมาแล้วแบบ ภูมิใจอ่ะพอใจมากๆแล้วก็เป็น
อืม อืม
stage ที่เปิดดูบ่อยมากๆด้วยครับผม แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง stage ที่มีหลายอารมณ์เหมือนกันนะผมหลายอารมณ์ทั้งแบบตลกฮาสุดท้ายจบด้วยน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับก็ยังเป็น
อืม
stage แบบประหลาดครับ
ว้าวของต่อนะครับต่อ ยังคง เป็นขั้นกูฮะใช่เป็นเพลงแรกเป็น stage เพลงแรกเลยที่ได้ขึ้นไปโชว์กับเพื่อนๆในรายการนี้เพราะว่าจริงๆตอนนั้นอ่ะเราขึ้นไปแบบไม่รู้อะไรเลยแบบไม่รู้ว่ารายการจะเป็นยังไงบ้างหรือว่าเราจะต้องทำยังไง performance ยังไงเราเหมือนกับค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมกับเพื่อนอีก4คนด้วยแล้วก็มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดถึง moment ตรงนั้นเราคิดถึงความบริสุทธิ์เหรอ <laughs> ความสดใสความเหมือนแบบความเหมือนเป็น feel แบบ puppy love อ่ะ
ความเด็กใหม่อะเออ ความเด็กใหม่เออเด็กใหม่ในรายการ
ว่าแบบ แล้ว แล้วมันยิ่งรู้สึกว่ามันอบอุ่นหัวใจทุกครั้งตอนที่เรา
เออ อืม
ย้อนกลับไปคิดถึง stage ตรงนั้นครับผมจริงๆ
ครับ
อืม
stage อื่นๆเราก็ชอบแหละแต่ว่ามันด้วยความที่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเรื่องการแข่งขันมีกติกามีคู่มีทีมมีอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่า อ่าอ่า
มันทำให้เราแบบค่อนข้างไปโฟกัสตรงนั้นมากแหละแต่ว่าพอเราย้อนกลับไปถึงแบบ
อืม
ความที่เราไม่มีอะไรเลยแล้วเราแบบเรามาตัวคนเดียวแต่ว่าเจอเพื่อนที่แบบไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันอีก4คน
อืม
อืม
แล้วแบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันรู้สึกว่าดีมากๆเลยฮะเพลงฮันกู
อืม
อืม
ก็ส่วนตัวของมอนก็ชอบรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
อืม
ที่ได้เจอแก๊งโคโดโมะของไดมอนด์นะครับก็รู้สึกว่าการที่เราได้ซ้อมกับเพื่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเพราะว่าแบบ
อืม
ซ้อมกับเพื่อนแล้วแบบมันอบอุ่นนะแต่ตอนนั้นอะที่ผมซ้อมกันอะก็คือเหนื่อยกันมากๆแล้ว
อืม
ซ้อมวันละ8 ชั่วโมงอะแล้วเขาก็มีเปลี่ยนท่าเต้นก่อนที่เราจะขึ้น stage อีก
อืม
มันเป็น stage ที่ผมเครียดมากที่สุด
อืม
แต่ทำไมผมถึงประทับใจมากที่สุดเพราะว่าตอนที่เรา perform กันออกมามันดีมากๆแล้วกรรมการเขาไม่ได้มองไม่ได้มองถึงจุดบกพร่องอ่ะ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น stage ที่น่าประทับใจที่สุดครับใช่ อืม
พูดถึง stage ที่คิดถึงแล้วแล้ว stage ที่อยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำมีบ้างไหมในใจ
stage ที่อยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำ มีเปล่าวะ
คิดหนักคิดหนัก
จริงๆเราก็ทำมาหลายอย่างแล้วนะ
เออทำมาหมดแล้วอะ
<laughs> ขอคิดก่อน
ครับก็คือด้วยความ
เอาเป็นเพลงอื่นไหมเป็นเพลง
เป็นเพลงอื่น
อื่นๆที่เราอยากจะลองทำ
อยากจะลองทำ
เพลงอื่น ผมไม่เคยทำเพลงเศร้า
เออ
ผมไม่เคยทำเพลงเศร้า
คือของผมก่อนละกันผมอยากลองทำ stage ที่เป็น ร้องจ๋าๆดู
เอ้ย
ผมไม่เคยได้เพลงที่แบบร้องแบบร้องร้องจ๋าๆเลยยกเว้นสองใจสองใจก็ไม่นับเพราะว่าสองใจยังเป็นแบบ
เออ
ก็ยังมีเพลง
อ่าสนใจเพลง
ร้องเบาๆร้อง
performance
เต้นอยู่
เบาๆเป็น performance อยู่คือเจลยังอยากทำยังอยาก ลองดูเกี่ยวกับการร้องเพลงเพราะว่าในรายการทุกคนจะเห็นเจลว่าเป็นแบบ main dance หรือว่าเป็นแรปเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากลองลองดูร้องไห้
อืม
อ๋อ
อะไร
<laughs>
อ่ะต่อเถอะ
<laughs> โอเค อ้าว
เอาเป็นต่ออยากแรปไหมเป็นต่อ
อ่า
จริงๆก็มีความสนใจอยู่นะ
เอ้ยนี่ไง
แบบ feel แบบกันดั้มได้ปะล่ะ
เอ
เอ
ไอ้
อ
อ
เลิกกันไม่ได้หรอ
เอ
เออเด้เด้
อะไรวะ
อแล้วกันไม่ได้หรอ
อะไรอยากทำไหมเอาดีอยาก
เออ อยากทำนะ
เออ
แรป
เออ
เอ้ยพูดถึงแรปอืม
มันแบบ ถ้ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ เพราะว่าเนี่ยเอาพูดตรงๆเลยว่าแรปอันนี้ของกันดั้มที่เพิ่งพูดถึงไปอ่ะมันแบบค่อนข้างจุดประกายอยู่
เออ อืม
ในแบบเรารู้สึกว่าการเราค่อนข้างติดภาพจำของคำว่าแรปเปอร์ที่แบบ
อืม
แรปเออ
เยอะ
นึกออกปะแต่ว่าแบบเฮ้ยมันก็มีการแรปที่มันเป็นแบบนี้
อืม
ใช
ที่แบบสามารถแบบแสดงความเป็นตัวเองออกมาได้จริงๆมันมีหลายคนมากที่แบบเราเข้ามาในรายการนี้แล้วเราเริ่มเห็น
่ อืม อืม
ว่าแบบเอ้ยจริงๆมันมีสไตล์การแรปที่มันแตกต่างกันแบบพี่ชิต้าหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อ่าใช่
อืม
อะไรของเขาอ่ะ
เล็กมีความเรเก้หน่อย
แล้ว แล้วมันก็แบบยิ่งมันทำให้เราแบบ
เออเออเออ
มีแอบมีแรงบันดาลใจอยู่ประมาณหนึ่งว่าเอ้ยหรือว่าเราก็สามารถแรปได้เหมือนกัน
อ่า
ๆเจอกันตอนเดบิวต์เป็นต่อ
ถ้าแบบ
main rap
อาจจะได้เจอเป็นต่อเป็น
อื
เออ
main rap
เอาดิ
ม spoil ปะเนี่ย
อ่ะ ไม่
เฮ้ย
อ๋อ
spoil
ไม่ได้ spoil
อ๋อ
เออ
โอเค
อ่ะ
ทุกคนคาดหวังแล้วนะ
เออ ของม่อนเหรอ
อ่ะ
ของม่อนก็ ไม่เคยทำเพลงเศร้าเออไม่เคยทำเพลงเศร้า
อืม พิงเศร้าไหม
พิงพิงมันเป็นเพลงที่ เราร้องถึงผู้หญิงคนหนึ่งเออที่
อ๋อเศร้านี่คือเศร้าอะไรเศร้าไง
เศร้าแบบ
ไม่ถูกหวยหรือแบบอะไร
เออประมาณนั้นอ่ะพี่อืม
ไปเราเล่าต่อเล่าต่อ
ขอโทษมาก <laughs> ก็เพลงเศร้าแล้วก็อย่างมีแรปแรปที่ผมแต่ผมเคยแรปไปแล้วแต่ว่าอยากจะทำเพลงที่มันเป็นแรปแบบพวกเสือสิ้นลายอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
คล้ายคล้ายคล้ายเอออยากให้มันมันหน่อย
เขาเรียกเพลงสนุกหรือเปล่านะ
ใช่ครับเพลงสนุกอืม
มันเศร้าตรงไหนนะฮะ
มันแรปอ่ะ
อ๋อ
ไม่หมายถึง
เป็นสองเรื่องแล้วเป็นสองเรื่องแล้ว
มันเป็นสองเรื่องใช่
อ๋อสองเรื่องแล้ว
เป็นสองเรื่องแล้ว
ไปเรื่องต่อไปดีกว่า <laughs> โอเค
<laughs>
อ่าแล้ว พูดถึงวงของเราบ้างอย่างนี้มีแบ่ง
ครับ
part หรือยังว่าใครทำหน้าที่ไหนอะไรในวง
เอาจริงๆทุกคนแทบจะทำได้ทุกอย่างเนาะหมายถึงว่าเป็นต่อก็จริงๆก็ทำได้หลายอย่างคือตอนนี้ในเรื่องของ position นะครับเรายังต้องมีการแบบ อันนี้กันอยู่ใช่เพราะว่าเรายังต้องมีการฝึกซ้อมกันเพิ่มอีกมีการ train กันเพิ่ม่อีกนะครับ
อยู่ในกระบวนการพูดคุย ใช
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่จริง
เรา แต่ว่าจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงแบบ
รอติดตาม
โอ้
ก็รอติดตาม
กดติดตามตอนต่อไปครับ
โปรดรอติดตาม
<laughs> ใช่ ครับ
To be continue
ใช่
เหมือนกับตอนที่เราอยู่ในรายการอะในระยะเวลา3เดือนที่ผ่านมาทุกคนน่าจะเห็นศักยภาพของเราในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าการที่เราจะออกเพลงมาเพลงหนึ่งหรือว่าอะไรหลังจากเนี้ยเราก็คงจะต้องเปลี่ยนไปจากตอนนี้อีกเพราะ
อ่า ครับ ใช่ อ่า ครับ ครับผม
อืม
ฉะนั้น เราจะเป็นยังไงต่อไปต้องอยากให้ทุกคนรอติดตามกัน
ใช่ครับผม
ใช่
ถ้าแบบพูดรวมๆแล้วทุกคนจะได้เห็นอะไรกับเราบ้างพูดได้ไหม
โอ้
เห็นพวกเราห้าคนเป็นตัวของตัวเอง ครับ
เห็นพวกเรา5คนใน
อืม
Better Version
เออ
เห็นพวกเราห้าคนในที่พวกคุณไม่เคยเห็นครับ
เออเช่น ในห้องน้ำหรือในอะไร
เออ
นะ
หัวฟูฟู
โอ้ยพี่
ก็นั่นแหละครับ อ่า
เปิดมาทุกคนตัดหัวเกรียนหมดเลย
ครับผม ก็ อยากให้เห็นพวกเราในอีกหนึ่งเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันที่เรียกว่าอัปเดต
ใช่เป็นเวอร์ชันอัปเดตอ่ะเออดีกว่า
อัปเดตอัปเดตอัปเดตเขาเรียกว่าแบบอัปเดตเป็นเวอร์ชันที่แบบว่ามากกว่าตอนที่เราเป็นเด็กฝึกละกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชันที่เราเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วมากกว่าครับผม
ครับผม
แล้วแบบ T-Pop กำลังมาแรงเลยกดดันกันไหมกดดันกันไหม
ครับ ไม่ได้รู้สึกกดดันครับเรารู้สึกแค่ว่าเรามันดีแล้วที่ T-POP กำลังกลับมาเรารู้สึกอยากผลักดันอยู่แล้วครับผมใช่ยิ่งกลับมายิ่งดีเลย
อืม
เรายิ่งรู้สึกตื่นเต้น
ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นยิ่งตื่นเต้นแต่ไม่ได้กดดันนะไม่กดดันเลยจริงๆแบบ
ใช่ อืม
<laughs> เธออย่ามีพิรุธสิ
ใจก่อนใจก่อนพี่ใจก่อน
นั่นแหละก็ไม่ได้กดดันแต่ตื่นเต้นที่ตอนนี้กระแสมันกำลังกลับมาคือมันเคยมีกระแส
ใช่
T-Pop มาแล้วช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปใช่ไหมล่ะแล้วพอช่วงนี้มันกลับมาปุ๊บมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเอาแล
อือหือ เออเอา
้
อ่
ว่
ว
า
เจอ
า
เราแค่รู้สึกตื่นเต้นว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลัก่ดันวงการ T-Pop อันนี้
กัน ใช ใช่
อืม
ครับ
จะมีเปลี่ยนลุคทรงผมอะไรกัน อะไรบ้างไหม
อ้าว skinhead ดีกว่า
นี่ก็เปลี่ยนทุกวัน
เออ
สีผมไม่เคยเหมือนเดิมเลยสักวัน fade ลงเรื่อย
รอดูติดตามลุคใหม่ของพวกเรานะครับผม
รอติดตามครับรอติดตามครับ
ตามเลยตาม
ประมาณช่วงไหน
ไดมอนด์
เดมอน
ประมาณช่วงไหนก็รอติดตามก็รอติดตามก็รอติดตามครับ
ๆ เจอกันอีกทีผมยาวแล้วนะเพราะอีก2
อืม
ผมยาวแล้วไม่ตัดผมเลย
ปี
หมดสัญญาแล้วหรือเปล่า
หมดสัญญาแล้ว
ต้องบอกว่าไม่นานเกินรอนะครับก็พวกเราไม่ได้อยากรีบร้อนเพราะว่าเราอยากทำให้ทุกผลงานของเราเป็นผลงานที่มีคุณภาพและดี
ไม่นานเกินรอ
ใช่
ที่สุด
แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากให้ทุกคนรอนานเช่นกัน
นะครับผม ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะรีบทำให้ดีที่สุดในระยะเวลาที่สั้นที่สุด
ใช่ พรุ่งนี้เลยดีกว่า
โอ๊ย
เอ้ยเอ้ย
เลยเหรอไปเลย
เอ
พรุ่งนี้ไปซ้อม้
ไหม
ย
เลยพรุ่งนี้ไปซ้อมเลยพรุ่งนี้ไปซ้อมเลย
ไปซ้อมตอนนี้
มาละ
อ่าไปเลยเหรอ
แล้วปกติก่อนเวลาวงมันจะเดบิวต์จริงจังเนี่ยมันจะชอบมีแบบว่าคลิปสารคดีวงอะไรให้ดูเรียลลิตี้วงอะไรเงี้ยเรามีไหมมี
ครับ เป็นบล็อกเป็น
คลิปสารคดีเหรอ
วางแผน
สารคดีสัตว์โลกอะไรเงี้ยแบบ
เออประมาณนั้น
ใช่
ชอบเปิดดูตอนกินข้าว
ดูสัตว์โลกตอนกินข้าวไดมอนด์
ใช่ ไม่มีอะไรให้ดูไงโทรศัพท์แบตหมดเออ
อ๋อ ก็อันนั้นเป็นในส่วนของคอนเทนต์นะครับก็รอติดตามแล้วกันเหมือนเดิมนะฮะเราติดตามว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
อืม อืม
อ่าเป็น
เราก็จะพยายามอัปเดตให้ได้มากที่สุดแล้วกันว่าเรา
ใช่
เป็นแบบเป็นมายังไงแล้วก็จะไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรไม่ให้ทุกคนคิดถึงมากเกินไป
ใช่คิดว่าเป็น
ใช่ครับช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนพักผ่อน
เป็นส่วนเป็นเรื่องของส่วนทีมงานหลังบ้านด้วยใช่ที่เราต้องแบบทำงานประสานกัน
ใช่ อืมอืม อืม
ทางบ้านว่าไงครับ
พี่อันนี้กำแพงพอ
นี่ไม่นี่
พี่ขอโทษ
เรียนพี่
โอเคสุดท้ายฝากเลยดีกว่า
ฝากตังค์นะครับผม
อืม
ฝากไว้อย่าถอนนะครับ
เออสายอย่าถอดนะ
<laughs> โอเคครับผมก็ฝากพวกเรานะครับ5คนนะครับตอนนี้พวกเราได้เดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะครับผมก็ขอทุกคนติดตามพวกเรานะครับผมก็จะมีผลงานในทางไหนก็อยากให้ทุกคนติดตามในการอัปเดตในทางของ
ลา ลาซาด้า
ช่องวันนะครับเพจอะไรอย่างนี้นะครับผมก็พวกเรายังได้เป็น Ambassador ของทาง Lazada นะครับผมจะมีกิจกรรมอะไรนั้นก็รอติดตามอีกเหมือนกันนะครับผมผู้
อือฮึ
ใน last last ใช่แล้วเดี๋ยวจะมีแน่นอนเพราะว่า
ติดตามไปกี่ครั้ง Last Light Last Light มีแน่นอน
ด้วยความที่เราเป็น brand ambassador Lazada ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวเราได้ร่วมงานกับแบรนด์บาร์ท่านอื่นด้วย
เพราะว่า ใช
ใช่
ใช่
เดี๋ยวจะมีแบบการโคการอะไรต่างๆ
ใช่อืม
แล้วก็จะมีคอนเทนต์ของ Lazada แน่นอนเพราะว่าเนี่ยเราถ้าทุกคนเห็นจะเห็นแบบโฆษณาอะไรต่างๆของ
อืม
Lazada เยอะ
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นอาจจะมีพวกเราแบบอยู่ใน
ไปโผล่
เออกระจิก
นั้น
อย่างนี้หรือเปล่า
กระจิก
นอกจากนี้ถ้ายังเป็นผลงานเพลงหรือว่าผลงาน
เออ อืม
อะไรต่างๆที่ของเราทั้ง 5 คนก็สามารถติดตามผ่านทางช่องทางของช่องวัน 31 นะครับ
ครับ ช่องวัน
แล้วก็รวมถึง Twitter ของ LAZ iCON ด้วยที่จะคอย่อัปเดตข่าวสารของพวกเราต่อ
ใช อัปเดตแบบปุ๊บอัพปั๊บอัพปุ๊บอัพปั๊บสองปุ๊บสองปั๊บแบบดูแบบ
โอเค
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวของพวกเรานะครับก็ตรงนี้เลยมีไหมไม่รู้
ไม่รู้
อืม ตรงนี้เลย ติง
เฮียบอกว่ามีก็ได้ถ้าพูดมาไม่มีก็ได้
ติง
<laughs> ครับผมของไดมอนด์ตรงนี
เออ
อ่
้อะไรคือ
อ่
า
อะไรนะตอนนี้ขึ้นอยู่
า
ตรงนี
ตรงนี้
อ่
้
ตัดต่อให้ด้วยนะ
า อ่า
เออ
ตรงนี้ขึ้นอยู่ของไดมอนด์ตรงนี้ครับของเจเลอร์ตรงไหนดีใต้โต๊ะครับ
อ่า ไม่
นี่
ไม่ใช่
ไม่มี
โอเคนะครับฝากด้วยนะครับผมก็เป็นต่อฝ่ายจีหน่อยได้ไหม
นี่มองกล้องไม่ถึง
ก็ IG ของเป็นต่อนะครับ เป็นต่อ .grp ครับ จริงๆ ชื่อเดียวกันหมดเลยเกือบทุกโซเชียล
ครับผมของเจเลอร์นะครับเป็นเจเลอร์เคครับเป็น geler.k นะครับInstagram Twitter แล้วก็ TikTok ครับ
ครับผมว่าไม่เหมือนกันทักอันนะครับเอา IG ดีกว่า diamondnrk_ นะครับ
แล้วก็ของน้องออฟโรดนะครับโตโต้กาแบกนะครับแล้ว
โตกาแบ็ก
ของพี่ตาอู
ก็ของต้าอู่นะครับทำไมต้องแบมือวะ
อูอีจ้า
<laughs> ของต้าอู่นะครับเป็นอูอีจ้านะครับ
อ่า
ฝากติดตามอีก2คนด้วย
ผม ใช่ครับผมสองอันนี้สองคนนั้นไม่มาก็เงาเงาอยู่นะครับ
เหงาเหงา
อืม
ฝากความคิดถึงสองคนนั้นด้วยนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้สองคนนั้นด้วยนะครับให้ออฟโรดนะครับผมทำงานไม่เหนื่อยมากนะให้ออฟโรดได้พักผ่อนเยอะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ต้าอู่หายไวๆด้วยนะคร
ครับผัม
บ
ใช่แล้วเราจะได้กลับมาเฉิดฉายพร้อมกัน5คน
ใช่
เอ้
เกียมเลยเกียมเลยรอเลยนะครับผม
รอเลย
เยี่ยมเลยเหรอ
เกียมเลย
อ่าโอเคอืม
<laughs> ครับผม
นี่
ไฟแรงเหรอ
ใช
โอเคครับขอบคุณมากนะครับผมฝากด้วยนะครั
่
ฝากตัวด้วยนะคร
ขอบคุณครับไว้เจอกันครับ
บเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคร
ับั
บบอกเลยว่าดูเดือด
เฮ้ย
เลยเหรอ
ไปละต้มน้ำต่อดีกว่า
ฟัง
<laughs>
ใจเย็น